Ja, I can open to my pappa.
ทุกคนเบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่งได้อัน รับ
Father's Day.
ช่อดอกไม้วันพ่อลูกสาวใหญ่แล้วนะคะทุกคน ส่งมาให้นะคะ
Ja,
ลูกสาวใหญ่
it's from Nana.
from Nancy ลูกสาวใหญ่แล้วเกิดก่อนข่อยปีหนึ่งค่ะทุกคน
My daughter Nancy Sinatra.
เออ นั่นแหละแล้วดีใจมื้ออื่นเป็นวันพ่อของประเทศสวีเดนนะคะ นั่นแหละ
Tomorrow I get the breakfast from my daughter Nana. <laughs>
น้องไก่อีแม่สิเข้าป่าเมื่อนี่ <laughs> พากันเล่นกินหญ้าอยู่นี่ละ นี่อากาศเย็นค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้ฝนตกลิ้นนิดนึงค่ะ ทุกคนป่าเมื่อนี้เขาไปหาเบิ่งอ่ะเห็ดทรัดคันตะแลนอีกนะคะ ข่อยยาม เพราะว่าเมื่อนางข่อยหมกใส่อ่ะ ปลาแซลมอนนะทุกคนแซ่บแซ่บเดี๋ยวมื้อนี้นะข่อยสิบอกวิธีการหมกเห็ดใส่ปลาแซลมอนนะคะ ว่าเป็นหยังคือแซ่บคักแท้ <laughs> ข่อยบ่ได้ตั๋วบ่ได้เว้าเล่นนะคะแซ่บอีหลี นะคะ ถ้าเราไปรอเบิ่งก่อนแต่ว่าคิดว่าอาจจะ บ่ได้หลายดอก เพราะว่า งวดที่แล้วนะข่อยเก็บ อันน้อยๆแน่ๆข่อยก็เก็บไปเบิดนะคะ แต่ก็ลองเบิ่งค่ะเทื่อมีนะคะ ทุกคนเฮาลัดไปทางนี้ นะคะ ถ้าเข้าไปในนี่ล่ะหม้องนี้ที่เคยมีเห็ดเผิ่งหวานหลายๆนั่นแหละทุกคน นะคะ เดี๋ยวค่อยพ้อเห็ดก่อนค่อยจะ ถ่ายทุกคนเบิ่งนะคะ เป็นแต่มีเห็ดมีเห็ดเด้ วันนี้ได้เท่าใดก็เอา เพราะว่าจะเอาไปหมกใส่ปลาแซลมอน ทุกคนเบิ่งเห็ดดู มันแปรสภาพเหรอ แห้งแห้งเบิ่งค่ะ เห็ดแห้งนะคะนี่ ทุกคนค่อยหาเห็ด มันมีเห็ดดอก <laughs> มึงดู เป็นแต่มีแต่มีแต่ว่าบ่มี มันวายเบิดแล้วแหละ ค่อยว่า คันบ่ได้เห็ดไปหมกใส่ปลานี่ก็จะหมกแต่ปลานั่นแหละ ทุกคน เอ้ยบ่มีอีหลี มื้อนี้ก็คงจะมาเสียเที่ยวนั่นแหละค่ะ เบิ่งดูนะคะ เบิ่งป่าสวีเดนด้วยค่ะทุกคน เงียบๆ มื้อนี้ข่อยบ่ให้พ่อใหญ่ฝรั่งมานำนะคะ เพราะว่าข่อยบอกลาวว่านี่มาใกล้ๆ นี่นึง ข่อยก็เลยบอกลาวผ่าฟืน เตาะชิ้นน้อยๆ ไว้ถ้าอ่อยไฟนะคะ มันดังยากก็มีแต่ตอนชิ้นใหญ่ๆ นั่นแหละ โอ้ย บ่ได้คือเก่า บ่มีค่ะทุกคน บ่ได้ก็บ่เอาดอกค่ะทุกคน ปาเฮาไปหมกปลาแซลมอนละกิน ย่างคุยกันกลับบ้าน มื้อนี้น่ะจะเว้า <laughs> เรื่องคลิปเมื่อวานนี้นะคะ คลิปเมื่อวานนี้ข่อยน่ะ โอ้ย นี่เด้ แห้งๆ ทุกคนเนี่ย เอาอยู่เนี่ย เดี๋ยวเก็บจักหน่อยก่อน มีสี่ห้าดอก <laughs> เห็ดมันเหลียวบ่เห็นค่ะทุกคน มันคือใบไม้แห้ง สีมันคือใบไม้แห้ง มันเลยบ่เห็นนะคะ นั่นแหละ เอา เว้าต่อ คลิปเมื่อวานนี้น่ะ ใจความข่อยน่ะ ข่อยเว้าเรื่องกฎหมายประเทศสวีเดนนะคะทุกคน ว่าถ้าผัวสามีภรรยาผู้ใดผู้หนึ่งเล่นชู้ประเทศสวีเดนน่ะจะบ่มีกฎหมายให้ฟ้องร้องกันนะคะทุกคน คือหมายความว่าเล่นชู้บ่ผิดกฎหมาย แล้วทีนี้มีเอฟซีอีผีเป้าคนหนึ่งนะคะ มันมาคอมเมนต์ว่า คือมันบ่ได้เบิ่งคลิปข่อยนะคะทุกคน มันเห็นหัวข้อข่อยว่ามีหลักฐานที่ตอนที่พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ แอบคบชู้นะ ว่าคือบ่ฟ้องร้องตะกี้น่ะ มีเอฟซีน่ะ เขามาคอมเมนต์ข่อยช่วงที่ข่อยไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ นั่นแหละว่าคือบ่ฟ้องร้อง หมายถึงเพิ่นอาจจะอยากให้ฟ้องร้องถึงชู้นะคะ เขาคงจะคิดว่ากฎหมายคือประเทศไทยนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วข่อยก็เว้าเรื่องลูกชายกับลูกใภ้พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ที่เขามีชู้ แล้วทีนี้เขาก็แยกย้ายกันไป โดยที่บ่มีการฟ้องร้องกัน ตกลงกันเลี้ยงลูก แล้วก็แบ่งสมบัติกัน แล้วก็จบไปจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ แต่ว่าอีผีเป้านี่นะ มันว่าถ้าเป็นมันน่ะ มันบ่เสียเวลามาฟ้องร้องดอก ฟ้องร้องเอาอีหยังกับคนทุกข์ มาอยู่เลี้ยงคนทุกข์ แล้วก็เปลืองตัวเปลืองเวลาว่าซั่นค่ะทุกคน คือมันน่ะบ่ได้เข้ามาฟังคลิปข่อยค่ะ อีห่านี่ ให้ข่อยด่าซะ ข่อยซังนี่แหละ ข่อยถึงบอกว่า ถ้าเบิ่งคลิปบ่จบน่ะ อย่าสะเออะมาเบิ่งคลิป อย่ามาสะเออะมาคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าคลิปของข่อยนะ ข่อยจะเว้าถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปข่อยบ่จบเนี่ยก็จะบ่เข้าใจจุดประสงค์จุดหมายของข่อยว่าข่อยเว้าเรื่องหยังนั่นล่ะค่ะแต่อีนี่น่ะ มันเสอะอีนี่น่ะมันแสดงกล้ามดาก นะคะ เห็นหัวข้อแล้วบ่มาเบิ่งนะคะคือหัวข้อมันก็บ่สามารถที่จะเขียนยาวๆเป็นประโยคได้หลายนะคะมันก็เขียนแค่แบบนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง การทำคอนเทนต์เขียนหัวข้อเราจะต้อง เลือกคำ keyword ที่จะให้ท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งนะคะแต่อีปอบนี่น่ะมันก็จะ อ่านตั้งแต่ หัวข้อแล้วบ่เบิ่งคลิปข่อยมันก็เลยมาเขียนว่าให้ข่อย นะคะ เฮ้ยย่างไปย่างมาถึงเว้าก็เมื่อย <laughs> อะไรค่ะ <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยนะ <laughs> ทุกคน <laughs> เลยสิล่ม <laughs> แหละ นี่แหละค่ะข่อยถึงบอกหลายครั้งแล้วว่าถ้าเบิ่งคลิปข่อยบ่จบอย่าเสอะมาเขียนคอมเมนต์นะคะทุกคนเพราะว่าการเขียนคอมเมนต์เนี่ย ถ้ามันบ่ เป็นการว่าให้เนี่ยข่อยก็อดบ่ได้ที่จะมาตอบโต้นะคะ นั่นแหละ ข่อยแค่อยากที่จะ เว้าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประเทศสวีเดนว่า ในประเทศสวีเดนสามีภรรยาผู้ใดผู้หนึ่งเล่นชู้น่ะบ่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องกันได้นะคะเพราะว่ากฎหมายเขาบ่รองรับเรื่องนี้เขาบ่รับฟ้องนะคะนั่นแหละแต่อีปอบนี่น่ะมันมาว่าให้ข่อยว่า บ่มา เสียเวลาเปลืองตัวเปลืองเวลามาฟ้องร้องเอาคนขี้ทุกข์คนอย่างประมาณนี้นะคะทุกคน ข่อยอยากบอกอีนี่นะคะว่า คนทุกข์แบบพ่อใหญ่ฝรั่งนี่แหละเฮ็ดให้ข่อยมีเงินแสนเงินล้าน นะคะ ข่อยเคยเว้าให้ทุกคนฟังมาตลอดเลยว่าข่อยมีทุกมื้อนี้ได้ย้อนคนทุกข์คนนี้ที่อีผีเป้านี่ว่าให้ข่อยนะคะ นั่นแหละ นะคะข่อยใช้หนี้น่ะเกือบ2 ล้าน ข่อยเฮ็ดร้านค้า ส่งลูกเรียนก็เป็นล้าน ให้ญาติพี่น้อง ทุกคนทุกอย่างที่อยู่ใน ที่ข่อยรู้จักขอความช่วยเหลือข่อยข่อยซอยตลอด นี่แหละก็ย้อนข่อยมาอยู่กับ ที่อีห่านี่แหละมาดูถูกพ่อใหญ่ฝรั่ง ว่าคนทุกข์ นั่นแหละ ถึงเขาจะเป็นคนทุกข์คนจน เขาก็ เป็นคนที่บ่ให้ หมายถึงว่าเขาก็ยังให้โอกาสข่อย นะคะ เอาข่อยมาให้ข่อยมีโอกาสนำทุกมื้อนี้คุณบ่มีสิทธิ์ที่จะมาดูถูกคนอื่นว่าคนนั้นทุกข์คนนี้จนนะคะ นี่แหละอีห่าเนี่ยมันชื่ออิหยังอีบิวตี้หูดากหูหยัง บิวตี้หูขี้อิหยังมากล้าเขียนว่าเจ้าของบิวตี้จิตใจสกปรกจิตใจทรามปานนี่ นั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งว่าข่อยเปลืองตัว เปลืองเวลา ข่อยสิขอบอกว่า ข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนี่บ่ได้นอนนำกันแบบผัวเมียนี่มาตั้งแต่ปี 2016 แต่เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2016 ณ ปัจจุบันนี้เป็นเวลา 8 ปี แล้วข่อยจะเปลืองตัวได้จั่งใด แสดงว่าในสมองอีนี่นะมันคิดตั้งแต่เลี้ยงอันสัตว์นะคะ นั่นแหละ มันคิดตั้งแต่เลี้ยงอันชั่วทรามอยู่ในใจมันนะคะ ดูถูกคนอื่น คิดว่าคนอื่นน่ะ จะมีความคิดคือเจ้าของนะคะ แล้วกับอีกว่าเปลืองเวลา ถ้าข่อยอยู่ประเทศไทยในเวลา 8 ปี 9 ปี 10 ปี 8 ปี ที่ข่อยคบกับพ่อใหญ่ฝรั่ง แล้วข่อยสิหาเงินใช้หนี้พอ 2 ล้านบ่ แล้วข่อยสิมีเงินให้ลูกข่อยเรียนบ่ แล้วข่อยสิมีกินมีใช้มีเงินฝากมีเงินเก็บบ่นะคะ ข่อยบอกว่าถ้าบ่เบิ่งคลิปข่อยจบนะ อย่ามาดูถูก อย่ามาว่าให้ข่อยนะคะ นั่นแหละ คนจิตใจทรามคิดแต่ว่าด่าอยากว่าให้แต่คนอื่นเบิ่งตั้งแต่แค่ชื่อคลิปแล้ว แล้วก็มาว่านะคะ บ่ว่าเขาน่าจะทุกข์จะจน เขาก็มีความเป็นคนนะ คือทุกคน เขาก็เป็นคนคือกัน สิมาดูถูกเขาเฮ็ดหยังว่าเขาทุกข์เขาจน แต่ข่อยอยู่นำลาว ข่อยพอใจที่จะดูแลลาว เพราะลาวให้โอกาสข่อย ข่อยยังบ่ได้ดูถูกลาวเลยว่าลาวน่ะทุกข์จนนะคะ นั่นแหละ ข่อยก็เต็มใจที่จะดูแล ที่จะอยู่นำลาว แล้วคุณเป็นไผ จั่งค่อยมาดูถูกมาว่าให้นะคะ ทุกคนเนี่ยข่อยเห็นดำดำ อุ้ย มันเสียงหยังทุกคน คือดังแฮงแท้ นี่แหละ โอ้ย นี่ มันออกบ่ได้ดอกทุกคนนี่ เอานี่แหละ คันข่อยเว้า ข่อยก็เมื่อย <laughs> เอาละค่ะทุกคน นี่แหละ อย่าดูถูกกัน อย่าว่าให้กันถ่อ ทุกข์ยากปากเปียกอีหยัง ข่อยก็บ่ได้ขอเงินเจ้าเด้ เอียนี่ เดี๋ยวนี้น่ะ ข่อยเซาเว้าม่วนแล้วเด้ ข่อยเห็นคลิปคนที่ว่าให้กันจั่งซี้แหละ แต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนข่อยก็ว่า เอ้า อย่าไปว่าให้เขา แต่ทีนี้น่ะ มันอดบ่ได้ค่ะทุกคน ข่อยเลยเข้าใจคนทำยูทูบน่ะค่ะ ว่ามันอดบ่ได้ดอก เฮาผ่านบ่ได้ดอกทุกคน บอกแต่ข่อยผ่าน ผ่าน แต่ว่าข่อยน่ะ ยังผ่านบ่ได้ เพราะหยัง เพราะว่าข่อยบ่ชอบให้ไผมาดูถูกนะคะ นั่นแหละ เพราะว่าข่อยน่ะบ่ได้ไปขอข้าวมันกินนะคะ แล้วข่อยก็บ่เคยบอกมันว่าโอนเงินมาให้ใช้แหน่จักเทื่อ นั่นแหละ แล้วข่อยก็บ่รู้จักมันซ้ำว่ามันเป็นไผ ข่อยรู้แต่ว่ามันใช้ชื่อว่าบิวตี้ บิวตี้หูฉี่หูแตกกูนี่ <laughs> ข่อยนายหลาย ช่วงนี้นะ ดราม่าเริ่มมาแล้วเด้ แต่ก่อนน่ะบ่เคยมีดราม่า เพราะว่าข่อยบล็อก แต่อีนี่น่ะข่อยยังบ่บล็อกดอกค่ะ ไปฮอดบ้านก่อนค่อยสิบล็อกมัน นั่นแหละ <laughs> มื้อนี้ก็ได้เห็ดสามสี่ดอกห้าดอก แต่ว่าก็ต้องหมกปลาแซลมอนคือเก่าแล้วแหละนะคะ ปลาแซลมอนก็อยู่ในช่องฟรีซ บ่ทันได้ออกมาค่ะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน หลายคนอาจจะบ่ชอบข่อยที่ข่อยมาตอบโต้ FC นะคะ แต่ว่าก็อดบ่ได้ทุกคน อดบ่ได้อีหลี อย่าใส่คำดูถูกคนทุกข์ยาก เขาก็มีหัวใจคือกัน นั่นแหละ โอ้ย ละนายหลาย แต่อีหยังมาเกิด ผีเปรตมาเกิดเด้ ชอบดูถูกคนเนี่ย ฮะ ข่อยอยู่นำลาวมา ข่อยก็ยังอยู่ได้ พวกเจ้า <laughs> บ่ได้มาอยู่นำข่อย พวกเจ้า <laughs> มายากหยัง มาลาวทุกข์ลาวยากอีหยัง ทุกคน ก็ละเงิดหลาย <laughs> เอ้ย เงิด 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 นั่นแหละ เดี๋ยวทุกคน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดหมกปลาก่อน <laughs> มื้อนี้เฮามากินข้าวกับหมกปลาแซลมอนนำกันนะคะ ได้เห็ดสี่ห้าดอกก็จะเอาใส่กันนั่นแหละ นั่นแหละ แต่ข่อยมีเห็ดแห้งอยู่ เห็ดแห้งข่อยจะเอาใส่กระปุกไว้แล้วแหละ เหลือน้อยๆ เพราะว่าปุกใหญ่ๆ น่ะ ข่อย พ่อใหญ่ฝรั่งเอาไปให้ลูกชายใหญ่ ข่อยก็เหลืออยู่ปุกน้อยๆ นะคะ ที่เก็บรอบสุดท้ายนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาคุยกัน <laughs> ใหม่นะคะทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ รถพ่อใหญ่ก้อยแล้วเป็นหยังนะ